เป็นฝ้ามา สิบ ปีแล้วทำยังไงใช้อะไรก็ไม่เห็นผลหลายคนนะคะที่มีปัญหาฝ้านะจะต้องบอกก่อนว่าฝ้าเนี่ยคือถ้าปล่อยไว้ให้มันเกิดนานเมลานินเนี่ยมันจะ active ตั้งแต่ผิวชั้นล่างจนถึงผิวชั้นบนของเราเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะแก้เนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ทั่วไปเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยลอกหรือว่าผลัดเซลล์ผิวซึ่งเป็นการ แก้ฝ้าโดยที่ปลายเหตุนะคะแต่ว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะหาผลิตภัณฑ์ในการรักษาฝ้าที่เป็นฝ้ามานานๆนะคะแนะนำว่าให้หาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยยับยั้งฝ้าทั้งสามเฟสนะคะก็คือ เฟสแรกจะเป็นผลัดเซลล์ผิวเนาะเพื่อให้ลดฝ้าที่อยู่เป็นเมลานินที่อยู่ชั้นบนนะคะอันที่สองก็คือลดฝ้าที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะลดการสร้างเม็ดสีนะคะหรือว่าเจ้าตัวเมลานินอันที่สามก็คือ ยับยั้งกลไกที่เมลานินที่มัน จะเกิดขึ้นมาแล้วอย่างเช่นเจ้าใช้เจ้าตัวอาร์แกนครีมตัวนี้จะมีไนอาซินาไมด์แล้วก็มีเจ้าสารสกัดจาก soybean อันนี้จะช่วยเป็นกลไกที่เมื่อฝ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะช่วยยับยั้งการส่งผ่านเม็ดสีขึ้นไปยังผิวชั้นบนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณเป็นฝ้ามานานๆเป็นสิบปีเนี่ยอาจจะต้องหาผลิตภัณฑ์ มาใช้ทั้งสามอันแต่ตัวนี้จะไม่มีสารผลัดเซลล์ผิวต้องบอกก่อนนะคะก็จะเน้นเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาจุดด่างดำที่มันเกิดมาแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้จะไม่ไม่ได้มีสารแบบเร่งผลัดเซลล์ผิวเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้ผิวอ่อนโยนใช้ได้แล้วก็ป้องกันการเกิดฝ้าที่จะเกิดขึ้นด้วยแต่นอกจากนี้นะถ้าคุณใช้ ทั้งสามเฟสเลยนะคะก็คือสารเร่งผลัดเซลล์ผิวสารที่ป้องกันการเกิดแล้วก็สารที่ช่วยในลดของการเกิดฝ้าแล้วเนี่ยต้องทากันแดดคู่ไปนะคะแล้วก็ใจเย็นหน่อยเนาะเพราะว่าฝ้าไม่ได้เกิดภายในวันสองวันนะคะและมันก็จะไม่รักษาหายภายในวันสองวันเช่นเดียวกันนะคะใครเป็นฝ้าแล้วก็ลูกปัดเป็นกำลังใจให้ ค่อยๆผิวค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมันจะค่อยๆจางลงนะคะอย่ารีบเร่งมากเกินไปนะคะ